เตือนแล้วนะ ถ้าไม่อยากจน เลิกพูดประโยคนี้ ยิ่งพูดยิ่งจน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆกับทางเรานะคะ คำถามนี้อยู่ในใจกันแทบทุกคน แต่อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะมีวิธีจัดการกับคำถามนี้อย่างไร หลวงปู่มหาศิลาบอกว่า คนจะรวยจะจนต่างกันไม่มาก แต่ที่เรามองต่างกันคือ การกระทำและโอกาสที่ต่างกันกับคนมาก่อน เสาะแสวงหาวิธีที่จะทำให้ไม่กลับไปจนอีกครั้ง แต่คนจนที่ต้องทำงานอย่างหนัก พยายามทำงานไม่กี่อย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานอะไร ก็ยังไม่รวยสักที บางครั้งการเลือกทางเดินแบบนี้อาจจะทำให้รวยช้า เพราะหยิบจับโอกาสไว้ไม่ถูก ให้ถูกทาง และถ้าเรายิ่งตอกย้ำตัวเองว่า ทำไมถึงไม่รวยสักที เอาแต่โทษตัวเอง โทษคนอื่น โทษทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะย่ำอยู่กับที่ ไม่มีการพัฒนาไปได้อย่างแน่นอน วันนี้หลวงปู่มหาศิลาบอกประโยคที่เราไม่ควรพูด ถ้าประโยคยิ่งพูด ยิ่งถ้าไม่อยากทำให้เลิกพูด ประโยคที่หนึ่งก็คือ แรก ถึงหัวใจจะมีอะไรที่เจ็บไปกว่านี้ แต่ตัวเองอยากรวย แต่ไม่อยากเหนื่อย อยากรวย แต่พูดแต่เรื่องที่ไม่ดีเข้าหาตัวเอง เราอย่างไร แต่เราก็ต้องลงมือทำด้วยการที่บอกกับตัวเองว่า มันเป็นทางอ้อม การตัดทอนชีวิตว่าชาตินี้ อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ และจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ให้ทุกอย่างดีขึ้นเอง ดังนั้นให้ทุกท่านเลิกพูดซะ พูดแล้วให้กำลังใจตัวเองว่า สักวันจะสู้ให้มีเงินมากพอ มาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวจะดีกว่า ประโยคที่สอง ไม่ได้รวยเหมือนคนอื่น การที่เรารู้สึกแบบนี้ พูดประโยคนี้ออกมา นั่นแสดงให้เห็นว่า คุณกำลังตัดพ้อกับสิ่งที่เกิดขึ้น และการบอกตัวเองทางอ้อมว่า ทำไม่ได้ แบบคนอื่นเขา จึงพยายามที่จะชดคนอื่น ให้ต่ำกว่าคำพูดดังนั้น ถ้าคุณอยากรวย ก็อย่าพูดคำนี้ ให้ลดค่าตัวเองลง และอยู่ในยุคทุกวันนี้ ที่มองไปทางไหน ก็เจอแต่วัตถุนิยม บริโภคนิยม ก็อยากจะได้ดึงสติของตัวเองเอาไว้ ให้รู้จัก รู้เท่าทันโลก ที่กำลังหมุนเวียนเปลี่ยนไป ตามกาลเวลา ความรู้ รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ แล้วควรรู้กำลังของตัวเองว่า ควรอยู่ในฐานะแบบไหน หรือว่ากำลังใจของเรามีมากน้อยเพียงไร ซึ่งหากไตร่ตรองดีแล้ว สิ่งเหล่านี้จะนำพาไปสู่ความไม่ยาก ความไม่ยากจน ประโยคที่3 ฉันไม่มีเงิน ถ้าอยากรวย เลิกพูดประโยคนี้ซะดีกว่า ยิ่งคุณพูดก็จะเป็นเหมือนสิ่งที่คุณพูดออกมานั่นแหละ ดังนั้นจงให้กำลังใจตัวเอง บอกตัวเองว่าฉันจะรวย แล้วจะมีพลังให้มากกว่า อย่าพูดคำว่าไม่ดีให้กับตัวเอง อย่าพูดแต่เรื่องไม่ดีให้ตัวเอง แล้วจะเป็นแบบที่คุณพูดอีก ประโยค4 ต้นทุนไม่เท่ากัน อย่าบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีต้นทุนเสมอ เพราะถ้าคิดอย่างนั้น คุณก็ต้องไปเปรียบเทียบกับคนที่รวยที่สุดในโลก แล้วคุณจะมีความสุขไหม คนมองว่า พวกเรารวย เพราะพวกเขามีต้นทุนที่มากกว่า แต่คนอื่นที่ด้อยกว่า เหล่านั้นมีอะไรบ้าง อยากรวย อย่ามัวแต่เสียเวลา ต้นทุนของคนเราไม่เหมือนกัน อย่าเอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง แต่จงเริ่มจากการไม่มี แล้วลงมือทำในประโยค รู้แล้วทำเต็มที่ อย่าหยุดความสามารถของตัวเอง เอาไว้แค่นี้ อย่ามองว่าฉันทำเต็มที่แล้ว เพราะจริงๆแล้วมันสามารถเต็มที่ได้กว่านี้อีก และอย่าพูดว่าฉันรู้มาก่อน ก็ถ้ารู้จริงๆ ตอนนี้คุณต้องรวย แต่ถ้ายังไม่รวย เพราะคุณยังไม่ต่างหาก ยังไม่มีต่างหาก ดังนั้น ถ้าอยากให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆ ให้พูดคำนี้กับชีวิตตัวเอง อย่าพูดติดลบและบั่นทอนจิตใจของคุณ และจงหาสิ่งดีๆ มาพูดที่แฝงไปด้วยพลังงานบวกมากกว่าพลังงานลบ ถ้าไม่อยากที่จะจน คุณก็ต้องห้ามบอกกับตัวเอง และคุณก็ต้องพยายามอดทน และลงมือทำ ลงมือและทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังไว้ จะเป็นจริงได้อย่างแน่นอนค่ะ อย่าพูดคำว่า จนเดี๋ยวนี้จะจน แต่จงพูดว่าพอมี ถ้าหมกมุ่นแบบไหน ชีวิตนั้น หลวงปู่มหาศิลาบอกเป็นภาษาอีสานว่า อย่าว่าชีวิตตกต่ำ ชีวิตมันเฮงซวย มันสิทำให้จิตใจเฮาไปทางนั้น เดี๋ยวใดแบบนั้นตลอดไป ให้พูดว่าความหวังนี้มันจะพาเราไปได้ทิศทางไหน แล้วเอาใจไปจดจ่อกับสิ่งที่ตรงกันข้ามทั้งหมด ไปทำงานตรงนั้น เวลาว่างแค่1 นาที ก็ยังดี อย่าทำให้มันมีชีวิตเรานาน อย่าให้จบอยู่ที่กับสิ่งที่เราทำ เราเศร้า เรื่องเศร้าๆ เราเลือกบ่ได้ ดังนั้น เราบ่สมหวัง มีปัญหา ต้องเจอก็มีแต่เหน็ดเหนื่อย มนุษย์เหล่านี้ ท่านหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท เลยบอกพระคาถา หลวงปู่มหาศิลา 3 จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุนะโม วิมุตตนัง นะโมวิมุตติยา สุริยันจันทา ปามุตติยา ปามุตตุ ให้สวดหรืออดเอาไว้ ให้ผ่านพ้นไป ให้แบบเรียกร้องกำหนด เวลาเคยกล่าวเอาไว้ว่า บางครั้งเราจะได้เมื่อถึงเวลาอันสมควร แต่ถ้ายังไม่ได้ ก็ขอจงรู้ไว้ว่า เวลายังไม่เหมาะสม ไม่ต้องเดินไปถามใคร เขากลับมา ท่องคาถา และปฏิบัติตัวให้เรื่อยๆ ความอดทน รสชาติของมันวันนี้ อาจจะพบเมื่อผ่านพ้นไป ให้เราเจอกับสิ่งที่ดีงาม เพราะว่าเหมาะสมกับเวลาของมันแล้ว คุณค่าของมันนั้นจะมีความสุข ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ